10 เรื่องจริงสุดขั้วของชาว eskimo คุณจะอยู่รอดได้ไหม ถ้าต้องใช้ชีวิตในที่หนาวสุดขั้วแบบนี้ และนี่คือ 10 เรื่องราวสุดขั้ว 1. บ้านน้ำแข็ง igloo อุ่นกว่าที่คิด ภายใน igloo เก็บความร้อนได้ดีจนอยู่สบาย แม้อุณหภูมิภายนอกติดลบ ภายในบ้านน้ำแข็ง igloo สามารถมีอุณหภูมิอุ่นถึง 0-16 องศาเซลเซียส โดยอาศัยความร้อนจากร่างกาย ไขมันสัตว์ และไฟจากตะเกียงหินน้ำมัน คิวลิก 2. ใช้ไขมันแมวน้ำให้แสงและความร้อน ชาว eskimo ใช้ไขมันแมวน้ำหรือน้ำมันวาฬเป็นเชื้อเพลิงในการให้แสงและความร้อน โดยนำมาใช้ในตะเกียงแบบโบราณคิวลิก ซึ่งให้พลังงานได้มากพอสำหรับการดำรงชีวิตในพื้นที่ที่ไม่มีฟืนหรือไฟฟ้า 3. เมนูเด็ด เนื้อวาฬดิบ หนึ่งในอาหารหลักของชาว eskimo คือ Muktuk ซึ่งคือเนื้อและชั้นไขมันใต้ผิวหนังของวาฬเบลูก้าหรือวาฬโบเฮด กินแบบดิบๆ เพื่อรักษาสารอาหาร เช่น วิตามินซีและดี ที่ช่วยให้ร่างกายทนทานต่อความหนาว และเลี่ยงโรคลักปิดลักเปิด 4. อาหารสุดโหดชื่อว่า Kiviak นกหมักในหนังแมวน้ำกว่า 7 เดือน Kiviak เป็นอาหารพื้นเมืองของชาว eskimo ในกรีนแลนด์ โดยจะจับนกทะเลตัวเล็กหลายสิบตัว ใส่ในโถงหนังแมวน้ำ เย็บปิดและหมักไว้นานกว่า 7 เดือน จนเนื้อเน่านิ่ม จากนั้นจึงนำมากินในฤดูหนาวหรือเทศกาล ถือเป็นอาหารโปรตีนสูง แม้กลิ่นจะรุนแรง 5. เจาะน้ำแข็งจับปลา ชาว eskimo ใช้การตกปลาผ่านรูเจาะในน้ำแข็ง ice fishing โดยใช้หอกหรือเบ็ดแบบโบราณ เจาะน้ำแข็งที่อาจหนากว่า 1 เมตร ในอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เพื่อจับปลาจากใต้ทะเลสาบที่ยังมีชีวิตอยู่ 6. พวกเขาเดินทางด้วยสุนัขลากเลื่อน เร็วระดับ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนมีเครื่องยนต์ ชาว eskimo ใช้สุนัขลากเลื่อนเป็นพาหนะหลัก เดินทางข้ามหิมะและน้ำแข็งในระยะไกล หมาลากเลื่อนสามารถวิ่งได้เร็วถึง 20-32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทนทานต่อพายุหิมะได้ดี
7
ต้มซุปด้วยหินร้อนไม่ใช้หม้อ ในอดีตชาว eskimo ไม่มีหม้อโลหะหรือเตาไฟ พวกเขานำหินไปเผาไฟจนร้อน แล้วหย่อนลงในภาชนะหนังสัตว์ที่ใส่น้ำและเนื้อสัตว์ เพื่อให้หินถ่ายความร้อนต้มน้ำกลายเป็นซุป 8. สกินบูทมักลุกส์ทำจากขนสัตว์ล้วนๆ มักลุกส์คือรองเท้าบูทกันหนาวของชาว eskimo ที่ทำจากหนังแมวน้ำหรือขนกวางเรนเดียร์ โดยเย็บด้วยเอ็นสัตว์หรือเส้นเอ็นจากปลา เพื่อความยืดหยุ่นและกันน้ำได้ รองเท้าชนิดนี้เบากว่ารองเท้าแบบตะวันตกมาก และสามารถทนสภาพอากาศหนาวจัดถึง-50 องศาเซลเซียสได้อย่างมีประสิทธิภาพ 9. เสื้อขนสัตว์ ชุดกันหนาวระดับโลก ชาว eskimo สวมใส่เสื้อคลุมที่เรียกว่าพาค่า ซึ่งทำจากขนสัตว์จริง เช่น ขนแมวน้ำ กวางเรนเดียร์ หรือสุนัขจิ้งจอก โดยใช้โครงสร้างสองชั้น ชั้นในนุ่มเพื่อเก็บความร้อน และชั้นนอกป้องกันลม ฮูดของพาค่าจะตกแต่งด้วยขนสัตว์รอบขอบ เพื่อดักลมเย็นไม่ให้ปะทะใบหน้าโดยตรง ถือเป็นชุดที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อใช้ชีวิตในเขต arctic 10. ตกปลาทั้งวันเพื่อปลาหนึ่งตัว เป็นกิจกรรมสำคัญของการอยู่รอด การตกปลาของชาว eskimo ในฤดูหนาวไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องเจาะน้ำแข็งที่หนากว่า 1 เมตร ใช้เหยื่อแบบโบราณหรือล่อปลาอย่างช้าๆ ด้วยท่อนไม้และเส้นเอ็น หลายครั้งต้องนั่งรอทั้งวันเพื่อปลาเพียงตัวเดียว แต่เป็นกิจกรรมที่มีความหมายไม่ใช่แค่เพื่ออาหาร แต่เพื่อสืบทอดทักษะการเอาชีวิตรอดให้คนรุ่นใหม่
หากคุณชอบวิดีโอนี้ กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์เพื่อติดตามเรื่องราวแบบนี้ได้อีก ที่ช่องของเรา